ไอ้ฮุนเซนมหาเตโช คชสารสมสู่ ที่มาจากนรก ต้องถือว่ามึงนี่โชคดีเพราะว่ากูคือนายสนธิลิ้มทองกุล ที่ไม่มีอำนาจ ถ้ากูมี วันนี้ พระตะบองเสียมราชศรีสุพล กูจะยึดแม่งคืนมา หลังจากนั้นแล้วไอ้ฮุนเซน ไอ้สมเด็จฮุนเซนมหาเตโชคชสารสมสู่ที่มาจากนรก พ่อแม่พี่น้องที่ไม่เข้าใจคำพูดผมนี้ ลองกระซิบถามคนข้างๆดิ มันแปลว่าอะไร ถ้าจะให้แปลตามแถวๆนักเลงบ่อนไก่เขาเรียกว่า ไอ้สมเด็จฮุนเซนมหาเตโชช้างเยส ที่มาจากนรก วันนี้ผมเจอเพื่อนเก่าเยอะมาก ตอนที่ฝนตก ผมบอก ทีมงานผม ไอ้ใหม่ บอกให้ใหม่ถ้าฝนแม่งไม่หยุดนะ มึงไม่ต้องอะไรมาให้กูเพราะกูจะยืนท่ามกลางสายฝน เพื่อรำลึก ท่านผู้ชมที่เคยประท้วงครั้งแรกกับผมเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หกสิบเก้า จำได้ไหมเราประท้วงครั้งแรก บนรถบรรทุกแล้วฝนแม่งตกมาเต็มเต็มที่พวกเราเปียกเนื้อเปียกตัวไปหมด ฮุนเซนมันพูดถึงใน เฟซบุ๊ก ของมันสองเรื่อง มันบอกว่า เรื่องที่มันพูดต่อไปนี้ ผมดูแล้วมันจริง มันบอกว่า มันไม่ได้เป็นหนี้ทักษิณแต่ทักษิณเป็นหนี้มันเพราะมันพาทักษิณและน้องสาวทักษิณหนี ตลอดจนพวกเสื้อแดงหลายคน ที่ต้องไปพำนักอยู่ในพนมเปญในเขมร ไม่ว่าจะเป็นจักรภพเพ็ญแข อริสมันพงษ์เรืองรอง ให้เงินให้ทองใช้ ให้คอนโดอยู่อาศัย ถูกต้อง มึงไม่ได้เป็นมึงไม่ได้เป็นหนี้เขาเขาเป็นหนี้พวกมึง แต่พอมึงพูดบอกมึงไม่ได้เป็นหนี้ประเทศไทย ไอ้ส้นตีน สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่มึงรบกับเขมรแดง แล้วพวกมึงโคตรพ่อโคตรแม่มึงเนี่ยหนีมา มาอยู่ที่เขาอีด่างมามาอยู่ที่บ้านหนองจาน พวกมึงทั้งนั้น ใครให้เม็ดข้าวมึงแดก ถ้าไม่ใช่เลี้ยงดูคนไทยเลี้ยงดูมึง มึงจำไม่ได้เลยเลยไอ้เหี้ย ท่านผู้ชมครับ พ่อแม่พี่น้องครับ จริงๆแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่ปิดด่านห้าด่านหกด่าน ถ้าผมมีอำนาจผมจะไม่คบแม่งเลย ไอ้ประเทศลิ้นสองแฉก ตั้งแต่เราคบเขมรมา เราเคยมีอะไรที่ดีมั่ง มีแต่เจอมันกระล่อนใส่เรา โกงเรา และผมก็ไม่เข้าใจไอ้คนไทยใจเขมรเยอะแยะไปหมด ก็ในเมื่อมึงไม่ยอมรับ ศาลโลก และมึงส่งเรื่องของไทยไปที่ศาลโลกทำเหี้ยอะไร จนวันนี้เราก็ต้องมายอมรับมติศาลโลก เพราะมติศาลโลกมันโกหก เขาบริหารอยู่บนชะง่อนผา เขมรแม่งอยู่ข้างล่าง มันจะเป็นของมันได้ยังไง เพราะฉะนั้นไทยมีความชอบธรรม ฝรั่งเศสมันยึดพระตะบองเสียมราชศรีสุวรรณไป แล้วพอมันตั้งประเทศเขมร ประเทศกัมพูชา มันทำไมไม่คืนมาให้เรา ทำไมกระทรวงการต่างประเทศเราไม่ทำหนังสือ ไปถึงไอ้มาครองไอ้ครองแข่งบ้านั่นน่ะ ว่า ย้อนกลับไปถึงสนธิสัญญาเก่า ที่มึงยึดของไทยไปแล้วมึงไปตั้งไว้มึงยกให้เขมรได้ยังไงมึงต้องคืนมาให้ประเทศไทย เรามีได้ยังไง ใครแย่งชิงดินแดนเราไป ใครต้องการมาเคลมดินแดนเรา เราทำตัวอ่อนแออ่อนปวกปรีเปียกได้ยังไง ท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่า คำพูดที่ว่าอย่าทะเลาะกันเลยกอกูด ที่ดินนี่มันทับถมกันไปมาไปมาอย่าไปเถียงกัน สรุปแล้วแบ่งสัมปทานกันให้ฝรั่งแม่งรับไปแล้วหารสอง คนละครึ่งจำได้หรือเปล่า ไอ้หมาคนไหนเป็นคนพูดอันนี้ ท่านผู้ชมต้องรู้นะ วันนี้ผมจะเอาเบื้องหลังบางอย่างมาพูด และผมจะให้เวลาที่เหลือ ให้กับอาจารย์ปานเทพพัวพงษ์พันธ์ ผมไม่อยากพูดนาน เพราะพูดนานแล้ว องค์มันลงจริงๆ ที่ติดตามผมมาตลอดรู้ใช่ไหมว่า นี่เป็นครั้งแรกในสิบเจ็ดปี ที่มาผมมาขึ้นเวทีที่นี่ หรือที่ไหน ที่ขึ้นอยู่นี่ขึ้นอยู่ในหอประชุมเล็กธรรมศาสตร์ แต่วันนี้คือการปราศัย ให้มันได้เสียกันเลยทันทีเลย เพราะมาขึ้นเวทีแบบนี้ต่อหน้าพ่อแม่พี่น้อง มันไม่มีเจ้า มันมีแต่ได้และเสีย และกูต้องได้กูต้องไม่เสีย ฝรั่ง มันคุยกับเครมโบเดีย แล้วมันคุยกับตัวเหี้ยในประเทศไทย เชฟรอน มันบอกอย่าทะเลาะกันเลย ให้ทั้งไอ้เครมโบเดียและประเทศไทย ไอ้ที่ทรยศชาติ เซ็นร่วมกันว่าสัมปทานตรงนี้ ไม่ต้องพูดถึงว่าใครเป็นเจ้าของใครทับใครทับใครทับใคร เอามาแล้วยกให้คนพ่อคนแม่มัน แล้วแบ่งผลประโยชน์กันห้าสิบห้าสิบ มันให้เงินมัดจำเอาไว้แล้ว ฝ่ายละหนึ่งร้อยล้านเหรียญสหรัฐ สามพัน ล้านบาท มันเป็นอย่างนี้จริงๆท่านผู้ชมท่านพ่อแม่พี่น้อง ขอโทษที ติดรายการคุยทุกเรื่องสนธิ ไม่ใช่ท่านผู้ชมและคือพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ อุ๋งอิงนี่แน่นอนที่สุดไม่ต้องพูดอีกรอบไปแล้วเธอนี่ยับเยินไปหมด ยับเยินยิ่งกว่าเทลอาวีฟ ที่อิหร่านไปถล่มจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลย <coughs> แต่วันนี้ เราหยุดสักนิดหนึ่ง เรามองให้ลึกลงไปหน่อย ปัญหาใหญ่ที่สุดในประเทศเราในขณะนี้ คือระบบการเมืองเมืองไทยถูกไหมถูก วันนี้เราไล่อุ๊งอิ๊งไป แม่ก็มีตัวเหี้ยมาแทน เพราะว่ามันเป็นระบบเหี้ยเหี้ย พี่น้องทุกคนที่นั่งในนี้ที่เคยไปลงคะแนนเสียง พี่น้องจำได้ไหม ประชาธิปไตยในสายตาสายตาพี่น้องคือสี่วินาที อยู่ตรงไหนสี่วินาที เอาบัตรมา เอากาหมายเลข พับเสร็จ เดินไปที่กล่องแล้วก็หยอดลงไปนับหนึ่งสองสามสี่พี่น้องครับสิทธิของเราไม่มีอีกต่อไปแล้ว เรามีสิทธิ์อยู่อย่างเดียวคือ แม่งหลอกให้เราลงคะแนนเสียง นักการเมืองมันเป็นอย่างนี้ ทุกประเทศ ประเทศไทยเลวที่สุด ผมจะยกตัวอย่างนักการเมืองอันหนึ่งประเทศหนึ่งให้ฟัง นักการเมืองคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรี แม่งไปเยี่ยมเมืองเมืองหนึ่ง มันเรียกหัวหน้าเมืองมา บอกว่า เมืองท่านขาดอะไรบ้าง ขาดอยู่สองอย่าง บอกอะไร เมืองนี้ไม่มีหมอประจำอยู่ มันยกโทรศัพท์แล้วกด แล้วมันก็พูดไปบอกว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ เมืองนี้ไม่มีหมอส่งมาประจำคนได้ไหมแล้วมันกดทิ้งแล้วมันก็บอกว่าพรุ่งนี้จะมีหมอมาแล้วประจำ เขาก็ถามต่อ มันเสือกถามต่อเรื่องที่สองคือปัญหาอะไร หัวหน้าเมืองเขาบอกว่า ปัญหาคือเมืองนี้แม่งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ มองย้อนหลังไป ค่าแรงสี่ร้อยบาท จบปริญญาตรีมาเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน เรื่องโน้นเรื่องนี้ ไม่ใช่เฉพาะอีอุ๊งอิ๊งคนเดียว ก่อนหน้านั้นก็เป็นไปหมด เคยมีอะไรมั่งไม่มี เพราะมันพูดตอนที่พ่อแม่พี่น้องยังไม่ได้หยอดบัตร พอหยอดบัตรแล้ว แม่งจะมีข้ออ้างมาตลอดเวลา ผมก็เลยจะพูดเรื่องใหญ่ พี่น้องทุกคนในที่นี้ ทุกคนแม่งเดือดร้อนเหมือนกันหมด อย่าโกหกตัวเอง วันนี้คนไทยแม่งเป็นหนี้แบงค์ทั่วประเทศเลยใช่ไหม ตอนนี้เขากำลังฟ้องล้มละลายคนที่ติดหนี้แบงค์แล้วไม่มีเงินจ่าย อีกไม่กี่ปี ก็จะมีคนล้มละลายแม่งเกินครึ่งประเทศ แล้วมันก็จะยึดทรัพย์พวกเราไป ทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากความเหี้ยของแบงค์ คิดดอกเบี้ยยุบคิดดอกเบี้ยยับ คิดค่าธรรมเนียมโน่นค่าธรรมเนียมนี่ ทำให้พวกเราชิบหายแล้วมันจะรวมหนี้สินทั้งหมดเนี่ยที่เป็นหนี้เสีย แล้วมันจะให้รัฐบาล ซื้อมาจากธนาคารต่างๆที่เป็นหนี้เสีย แล้วมันก็มีไอ้คนรวยทั้งหลาย ไอ้ตระกูลส้นตีนหลายตระกูล เข้าไปใช้อำนาจทางการเมือง เพื่อซื้อหนี้เสียมูลค่าหนึ่งร้อยบาทแม่งซื้อมาสิบบาทแล้วแม่งก็ตามเก็บพ่อแม่พี่น้องอีกนี่คือความจริง พ่อแม่พี่น้องไม่รู้หรอก ไอ้ความเหี้ยเนี่ยมันกำลังคืบคลานมาถึงเรา เพราะระบบการเมืองแบบนี้ มันเอื้อประโยชน์ เอื้ออำนวย ให้คนรวยหรือคนที่มีเส้นสายทางการเมืองแม่งรวยเอารวยเอา บนความพินาศฉิบหายของ ทุกหน้าทุกตาที่อยู่ในที่นี้ที่ผมเห็นหน้าที่อยู่ข้างบนนี้ด้วย ที่อยู่รอบๆนี่คือประชาธิปไตยเหรอ ถ้าแม่งเป็นประชาธิปไตยแล้วประชาชนทั่วประเทศแม่งต้องล้มละลาย เพราะไอ้แบงค์ส้นตีนพวกเหี้ยนี้โดยที่มันไม่ จำกัดป้องกันเอาไว้ เราจะมีแม่งไปทำเหี้ยอะไรประชาธิปไตย มีไปทำไม หลายคนสื่อมวลชนหลายคนบอกว่าคุณสนธิ คุณกำลังยุให้ทหารเข้ามาปฏิวัติใช่ไหม ไม่ใช่ ทหารแม่จะปฏิวัติแม่ไม่เคยบอกผม จะทำเมื่อไหร่ก็ทำไป ถ้าเห็นว่าวิกฤตมันเกิดขึ้น แล้วการเมืองมันแก้ไม่ได้ซึ่งการเมืองมันแก้ไม่ได้ เขาจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บก็เรื่องเขา แต่ขอเรื่องเดียว ไหนๆจะทำแบบนั้นถ้าจะทำกัน สาธุ ขออย่าเอาพลองค์พลเอก มาบริหารชาติบ้านเมืองอีก ให้ประชาชน พวกเราเนี่ย เข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาประเทศชาติถูกไหมถูก ทำความเข้าใจก่อนนะฮะ ผมไม่ได้ยุให้ทหารปฏิวัติ เพราะฉะนั้นแล้ว ตกลงเจ๊จะพูดหรือผมจะพูด แล้วเราเคยคิดไหม เราเคยคิดกันบ้างหรือเปล่า ว่าไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง และมันเกิดขึ้นยังไงในเมื่อทหารยืนยันใช้พื้นที่ อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่น ถ้าทหารเขาใช้หนึ่งต่อห้าหมื่น ไอ้นักการเมือง ไอ้กระทรวงการต่างประเทศ มึงไปใช้หนึ่งต่อสองแสนได้ไง ไอ้เขมร มันตกลงกันเรื่องที่ดิน แบ่งปันพรมแดนกับเวียดนาม ท่านผู้ชมรู้ไหมมันใช้หนึ่งต่อห้าหมื่น แล้วทำไมโคตรพ่อโคตรแม่มาใช้หนึ่งต่อสองแสนเราแล้วทำไมไทยเราต้องมายอมใช้ตามมัน เรามีคนทรยศ ไม่ใช่อุ้งอิงเท่านั้นที่ทรยศต่อชาติบ้านเมือง ข้าราชการในกระทรวงต่างประเทศ ไอและอี ที่ยังยืนยันต้องใช้สองห้าหนึ่งต่อสองแสนและ ถ้ามึงก็รู้ว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ เป็น เอ็ม โอ ยู ที่จะทำให้เราเสียดินแดน แล้วไอ้ yes แม่มึงทำไมมึงถึงไม่เลิก ทำไมมึงไม่เลิก ไอ้เซสแม่ มึงยังไม่ยอมเลิก มึงอ้างโน่นอ้างนี่อ้างชิบหายไปปัวหมดเลย พี่น้องครับ เมื่อเรามีคนที่เป็นทรยศเป็นไส้ศึกเราแบบนี้ เรามีความคิดของคนที่จะ หนวนหยวนกับเขมรไป เรามีคนที่ได้ผลประโยชน์จากไอ้ ฮุนเซน สมเด็จฮุนเซนมหาเตโชช้างเยส ที่มาจากนรก ไอ้ฮุนเซนมึงหยุดพูดได้แล้ว มึงชุมนุมชาวกัมพูชา มึงไปทั้งระดมเอาเงินจ่ายเป็นรายหัว เท่าที่กูนับดูมีหมื่นกว่าคน นี่ของกูนี่เป็น sample เล็กๆในกรุงเทพ ตำรวจบอกว่า มีคนมาประมาณ สามหมื่น คน ถ้าเป็นผู้บัญชาการตำรวจคนเก่าๆคนเก่าๆนะผมต้องคูณสี่ แต่คนนี้ถือว่าใช้ได้ซื่อตรงเอาคูณสองก็พอ เพราะฉะนั้นแล้วประชาชนที่มาทั้งหมดรวมเบ็ดเสร็จแล้ว ต้องมี หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น คน พ่อแม่พี่น้องครับ ผมเป็นนักประวัติศาสตร์ ผมจำได้ผมเคยพูดกับลูกหลาน ผมบอกว่าถ้าเราไม่จำประวัติศาสตร์ เราจะต้องถูก ถูกซ้ำรอยประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่ง ผมจะบอกให้ทราบ ผมไม่เคยคิด ยี่สิบ ปีที่แล้ว ผมขึ้นมาบนเวที ผมพูดกับพี่น้องประชาชนเพื่อไล่ทักษิณ มาถึงวันนี้ ยี่สิบ ปีให้หลัง จะเป็นความซวยของชีวิตผมก็ไม่รู้ มาถึงยุคที่ผมต้องมาไล่ลูกสาวมัน พ่อแม่พี่น้องครับ ถามว่าการชุมนุมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่ใช่ ถ้าจำเป็นในอนาคต เป็นคำถามของคนแก่อายุ เจ็ดสิบแปด จะถามกับพ่อแม่พี่น้องว่า ถ้ามีความจำเป็นในอนาคต ที่เราต้องลงถนน แล้วเปลี่ยนแปลงชาติบ้านเมืองนี้เอากับผมไหม เอาไม่เอา เอาไม่เอา